สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ 5 เกมมือถือต้องเล่นสัปดาห์นี้นำเสนอเกมสนุกๆที่คุณต้องหามาเล่นในสัปดาห์นี้ มาดูกันว่ามีเกมอะไรกันบ้าง เกมแรกกับ Dynasty Warriors Unleased ที่คราวนี้ได้เปิดให้เล่นกัน 4 ประเทศกับออสเตรเลีย แคนาดา อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ โดยรูปแบบเกมนี้คือการนำเอาตัวเกมจากภาคที่ 8 มาใช้เป็นระบบหลัก รวบรวมเหล่าขุนพลสามก๊กดังๆ ทุกก๊กทุกเหล่ามาให้ได้ลุยเล่นกัน ในแบบแอคชั่นสไตล์1ต่อ100 คนที่เคยสัมผัสซีรีส์นี้จากเวอร์ชันคอนโซล พอได้มาลงบนเวอร์ชันมือถือ การควบคุมก็ง่ายมากๆ แถมกราฟิกก็สุดแจ่มอีกด้วย คอเกมสามก๊กทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ จัดเกมนี้ไปสนุกแน่นอนครับ ช่วงนี้เกม Action MMORPG กำลังจะมีให้เล่นกันเพียบ นี่คืออีกหนึ่งเกมที่เราแนะนำกับ Dive เกม Action MMORPG ที่มีจุดเด่นกับการพบปะผู้เล่นด้วยกันภายในเมืองแบบ Real Time ตัวละครให้เลือกเล่นที่ 4 อาชีพ และมีการแยกสายได้อีกอาชีพละ 2 สาย รวมไปถึงระบบการบังคับง่าย แถมใครชอบระบบ PVP หรือ Guild War เกมนี้บอกเลยว่ามีระบบการต่อสู้ที่สามารถรองรับคนสู้ในจำนวนมากๆได้อีก คนที่อยากเปลี่ยนโลกเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ Dive คือเกมที่เราอยากให้เล่นกันครับ เปลี่ยน feel โหดๆ มาเป็น feel กุ๊กกิ๊กกันบ้างกับ My Store Let's Get Rich เกม casual ที่ให้เราเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อกับการจัดการบริหารร้านสะดวกซื้อให้มีความนิยม และเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าลูกค้า ระบบเกมที่มีการจัดการที่เข้าใจง่าย มีฟังก์ชันตกแต่งร้านให้สวยงามหลากหลายแบบ แถมตัวเกมก็มีกราฟิกที่น่ารักเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและเด็กๆ ที่รักอยากจะสร้างร้านสะดวกซื้อเก๋ๆตามใจคุณได้เลย ใครที่มีใจรักความน่ารักเป็นทุนเดิม หรืออยากจะเป็นเจ้าสัวร้านสะดวกซื้อ เชิญโหลดสัมผัสกันได้เลยครับ เกมต่อไปสำหรับแฟนๆ Vindictus โดยเฉพาะกับ Vindictus Mobile เกม Action MMORPG ที่ใช้รูปแบบการเล่นและบรรยากาศเหมือนกับเวอร์ชัน PC แต่เปลี่ยนระบบการบังคับให้เหมาะสมกับตัวเวอร์ชันมือถือ โดยความสวยงามของกราฟิก และ gameplay ที่ hardcore รวมไปถึงระบบ PVP ที่มีให้เล่นหลากหลายโหมด ที่สำคัญเกมนี้ไม่มีระบบ Energy เข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย เรียกว่า non-stop กันแบบยันแบตหมดเลยทีเดียว มาถึงเกมสุดท้ายกับภาคที่ 2 ของรังมังกร Dragon Nest II Legend ที่ครั้งนี้มาเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มมือถือให้ได้เล่นกันในแนว Action RPG ที่มีการเพิ่มเติมเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ Dragon Nest แรกที่ 500 ปี พร้อมด้วยตัวละครใหม่และตัวละครเดิมที่คุ้นเคยอีกเพียบ แถมตอนนี้ตัวเกมยังเปิดทดสอบให้เฉพาะ Android ได้เข้าไปเล่นก่อน ส่วนฝั่ง iOS เร็วๆนี้ตามมาแน่ครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมอะไร สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th กันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ